สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะพบกับรุ่งอรุณพยากรณ์อีกเช่นเคยนะคะวันนี้อาจารย์จะพยากรณ์ดวงคนเกิดทั้งเจ็ดวันค่ะประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะการพยากรณ์เป็นการพยากรณ์ดวงทั่วๆไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ท่านใดท่านหนึ่งเมื่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะคะก็รับชมรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆสิ่งที่ดีต่อจิตสิ่งที่ดีต่อใจสิ่งที่เป็นพลังงานบวกค่ะ และถ้าหากว่ามีข้อความตรงไหนที่ทำให้ไม่สบายใจก็ปล่อยเลยไปอย่าได้เก็บมาคิดอย่าได้เก็บมาใส่ใจ แต่ถ้าหากว่ามีตรงไหนนะคะที่พอจะเป็นแนวทางได้เป็นไกด์ไลน์ได้อาจารย์จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะคลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดวงท่านที่เกิดวันจันทร์ค่ะประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะอาจารย์มีไพ่อยู่ทั้งหมดสามกองนะคะกองที่หนึ่งใช้พยากรณ์ทั่วๆไปนะคะกองที่สองกับกองที่สามนี้ใช้สำหรับเป็นไพ่แนะนำนะคะว่าไพ่แนะนำจะแนะนำว่าในช่วงนี้เราควรจะทำอย่างไรบ้างค่ะ อาจารย์จะพยากรณ์ในเรื่องการงานการเงินความรักแล้วก็โชคลาภนะคะ ดวงท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ การงานค่ะ การเงิน ความรัก สำหรับคนโสดก่อนนะคะ คนมีคู่ โชคลาภสุขภาพค่ะ การงานนะคะขึ้น The Star Ace of Cups แล้วก็ Five of Wands ท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะเดือนพฤษภาคมนี้นะคะการงานอยู่ในช่วงของการหยุดพักนะคะให้ระมัดระวังนะคะว่าอย่าไปพยายามมีเรื่องทะเลาะกันนะคะห้าไม้เท้าคือการทะเลาะนะคะถ้ามีเรื่องทะเลาะหรือมีเรื่องไม่พอใจงานนั้นอาจจะหยุดพักได้เหมือนอย่าง The Star นี้นะคะอาจจะหยุดพักเพราะว่าทะเลาะกันในหน่วยงานหรือไม่ว่าไม่พอใจกันแล้วก็เดินจากกันก็หมายถึงว่าหยุดงานออกจากงานตรงนั้นหรือไม่ก็จะเป็นหัวหน้าเจ้านายไม่พอใจเรานะคะเราก็หยุดเราก็ไม่สามารถทำงานต่อไปได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะช่วงนี้ให้ระมัดระวังนะคะอย่าลงทุนอย่าทำอะไรเพิ่มนะคะถือว่าเป็นช่วงธุรกิจที่ไม่ค่อยดีงานที่ไม่ค่อยดีก็คือแปดถ้วยแล้วก็เดอะสตาร์นี้นะคะเป็นลักษณะของการต้องหยุดพักสิ่งใดสิ่งหนึ่งลักษณะเทน้ำออกใช่ไหมคะหยุดพักส่วนแปดถ้วยนี้เป็นการเดินหนีจากนะคะ ถ้าหวังอะไรในเรื่องงานนะคะงานนี้หมายถึงทั้งการเรียนก็ได้นะคะเพราะว่าคำว่าการเรียนก็หมายถึงงานเหมือนกันสำหรับน้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษาการเรียนก็คืองานช่วงนี้ก็ถือว่าไม่ประสบผลสำเร็จนะคะหวังอะไรในเดือนพฤษภาคมนี้ยังไม่ได้นะคะถ้าไปสอบเรียนต่อสอบทำงานช่วงนี้ก็ยังไม่ได้นะคะ แม้แต่ตัวท่านเองนะคะที่จะไปก็ยังเกิดขัดแย้งในใจตัวเองก็คือห้าไม้เท้านี้นะคะทำไมมีคู่แข่งเยอะจังอย่างนี้ใช่ไหมคะเราจะไหวไหมหรือว่าเราจะรอดไหมก็คือแปดถ้วยตรงนี้นะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะเดือนพฤษภาคมนี้ถ้าถามในเรื่องการงานเป็นช่วงที่ถือว่าไม่ค่อยดีนะคะการงานจะต้องมีการปรับปรุงพัฒนาหลายๆอย่างเพื่อที่จะก้าวผ่านปัญหาอุปสรรคไปได้นะคะก็ให้สู้ๆนะคะช่วงนี้โดยเฉพาะการทะเลาะเบาะแว้งกันนั่นแหละกับคู่แข่งหรือว่าคนที่ทำงานด้วยกัน ทำธุรกิจร่วมกันอะไรอย่างนี้นะคะจะมีปัญหาในช่วงเดือนนี้ค่ะ ต่อไปค่ะในเรื่องการเงินนะคะ Strength Page of Cups King of Wands การเงินของท่านยังยังมั่นคงดีนะคะก็คือ Strength ค่ะ Strength นี่ถือว่าการเงินมั่นคงดีแต่ว่าใบต่อมาก็คือเด็กถือถ้วยเด็กถือถ้วยนี้บอกว่ามั่นคงแต่ว่าไม่ได้มีมากเหมือนเดิมนะคะการเงินนั้นอาจจะลดลงหรือว่าใช้จ่ายไปกับลูกน้องบริวารลูกหลานก็ได้นะคะเด็กนะคะเด็กถือถ้วยขึ้นมานะคะช่วงนี้นะคะลูกหลานอาจจะอยากเรียนต่อหรือว่าไปสมัครเรียนเดินทางอะไรบ่อยๆก็เลยต้องใช้เงินเยอะก็ได้นะคะเพราะว่า ขยายด้วยเด็กถือถ้วยตรงนี้ใบสุดท้ายเป็นราชาไม้เท้าค่ะราชาไม้เท้าถ้าถามว่าการเงินมั่นคงไหมมั่นคงเงินออกกระเป๋าไหมออกนะคะเพราะว่าท่านอาจจะอยากเอาเงินนั้นไปทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยเฉพาะในการพัฒนาหน้าที่การงานของตัวเองให้การงานของตัวเองเจริญรุ่งเรืองพัฒนามากกว่านี้นะคะเงินก็อาจจะมีการออกจากกระเป๋าบ้างนะคะเพราะว่าราชาไม้เท้าก็เป็นคนที่อยากได้อะไรก็ต้องได้นะคะไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ด้วยกลนั่นแหละนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะถ้าท่านเป็นท่านชายนะคะการใช้เงินของท่านถ้าจะให้ดีจะต้องให้ แม่บ้านหรือว่าแฟนเป็นผู้เก็บเงินเป็นเจ้าของบัญชีนะคะเพราะว่าผู้หญิงจะมีความพิถีพิถันโดยเฉพาะสเตรนนี้จะมีความพิถีพิถันมีความรอบคอบมากนะคะการเงินของท่านก็จะไม่รั่วไหลการเงินของท่านก็จะมั่นคงเหมือนอย่างลักษณะของราชาไม้เท้าแล้วก็สเตรนตรงนี้นะคะเมื่อไหร่ที่ ท่านเก็บเงินเองนะคะถ้าเป็นลักษณะของครอบครัวแล้วนะคะเงินจะออกง่ายค่ะเพราะว่าราชาไม้เท้าอยากได้อะไรก็ต้องได้ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ด้วยกลถ้าอยากได้งานอยากได้ความเจริญรุ่งเรืองก็อาจจะเอาสิ่งของหรือว่า มีสินน้ำใจมีอะไรไปเงินก็จะออกกระเป๋าโดยที่ไม่คาดคิดก็ได้ไปเลี้ยงสังสรรค์อย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วนะคะท่านที่เกิดวันจันทร์การเงินของท่านมั่นคงค่ะ ความรักคนโสดนะคะ Two of Wands Nine of Pentacles The High Priestess สำหรับคนโสดนะคะความรักช่วงนี้นะคะยังอยู่แบบเหงาๆเศร้าๆอยู่นะคะเพราะว่า เก้าเหรียญเก้าเหรียญนี้ดูนะคะว่ามีความพร้อมมีความสุขสมบูรณ์ทุกอย่างอาจจะเป็นคนที่ perfect ทุกอย่างรูปร่างหน้าตาหน้าที่การงานแต่ว่า อาจจะสูงเกินไปไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้หรือไม่ก็สวยเกินไปดีเกินไปอย่างนี้นะคะก็เลยต้องอยู่เป็นโสดส่วนคนที่จะคิดเข้ามาก็เหมือนกับสองไม้เท้านี้คิดแล้วคิดอีกนะคะมองลูกโลกก็เหมือนกับว่าเขาอยู่ไกลจากเราอยู่ห่างหลายๆอย่างอาจจะต่างกันนะคะฐานะการเงินการงานต่างกันเพราะว่าผู้หญิงคนนี้เขาเป็นเก้าเหรียญก็เลยไม่กล้าเข้ามานะคะอีกอย่างหนึ่งการวางตัวของคนเป็นโสดนะคะคนวันจันทร์เดือนเมษายนนี้ท่านอาจจะเป็นเหมือนราชินีพระจันทร์นะคะก็คือมีความรักสันโดษมีความรักนวลสงวนตัวหวงตัวมากจนคนอื่นไม่กล้าเข้ามาก็ได้นะคะก็เลยให้ทำให้ความรักอยู่แบบโสดๆไปก่อนนะคะ คนมีคู่ล่ะคะใบแรกค่ะ The Devil ใบที่สอง Ace of Wands ใบสุดท้ายนะคะ Two of Cups คนมีคู่นะคะชาววันจันทร์เดือนพฤษภาคมนี้นะคะ Devil นี้เป็นความรักความผูกพันนะคะรักมากหึงมากด้วยนะคะระวังการหึงหวงนะคะเพราะว่า Devil นี้รักใครรักจริงนะคะรักแรงรุนแรงเอาจริงนะคะถ้าจะเปรียบก็เหมือนขุนช้างได้นะนี่นะคะก็คือหวงไว้กับตัวเองเหมือนโซ่มัดโซ่ล่ามไว้นั่นแหละนะคะ แม่วันทองจะไปไหนก็ไปไม่ได้นะคะเนี่ย Devil ตรงนี้นะคะรักหึงนะคะมีอะไรทุ่มให้สุดตัวค่ะความรักของชาววันจันทร์นะคะก็ให้ระมัดระวังตรงนี้นะคะอย่าไปหลงใครมากเกินไปสำหรับคนมีคู่หรือแม้แต่คนที่แต่งงานกันแล้วนะคะก็พยายามให้ทุกอย่างอยู่ในสายกลางนะคะให้มีความสมดุลในครอบครัวค่ะใบต่อมาหนึ่งไม้เท้าหนึ่งไม้เท้าก็เป็นความรักที่ เจริญงอกงามดูนะคะว่าไม้เท้าต่อยอดความรักนั้นสุขสมบูรณ์ดีถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานได้ท่านที่เป็นคู่กันครองรักกันมานานนะคะ ดูใจกันมานานแล้วนะคะมีโอกาสที่จะมั่นหมายแต่งงานนะคะส่วนท่านที่เป็นครอบเป็นครัวแล้วช่วงนี้ก็ครอบครัวสุขสมบูรณ์ดีค่ะ ในด้าน สุขภาพนะคะ Wheel of Fortune แข็งแรงดีค่ะระวังอย่างเดียวโรคอ้วนนะคะเพราะว่า Wheel of Fortune เป็นลักษณะของการขยายกงล้อขยายออกก็มีโอกาสว่าจะมีความสุขสะดวกสบายมากเกินไปก็มีโอกาสอ้วนค่ะ โชคลาภนะคะ The World ค่ะ The World นี่เป็นความสุขสมบูรณ์ของโลกมนุษย์เลยนะคะโชคลาภนะคะมีใบนี้ถือว่ามีโชคมีลาภนะคะแต่ว่า มันไม่ได้ขึ้นไพ่เงินนะคะโชคลาภอาจจะเป็นทางด้านใดด้านหนึ่งที่จะเข้ามาอาจจะเป็นด้านความรักความรักที่สุขสมบูรณ์นะคะหรือว่าท่านที่ตกงานอาจจะได้งานนะคะ โชคลาภ The World นะคะ The World เป็นใบที่มีความสุขสมบูรณ์นะคะสุขสมบูรณ์ทุกอย่างดูช่องมะกอกนะคะเพราะฉะนั้นถ้าถามหาโชคหาลาภท่านมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภค่ะถือว่าเป็นไพ่ดีใบหนึ่งนะคะต่อไปค่ะไพ่แนะนำนะคะไพ่แนะนำจะแนะนำว่าอย่างไร The Star The Star ขึ้นมาสองใบใบแรกอยู่ที่ของการพักผ่อน อยู่ที่หน้าที่การงานตรงนี้นะคะที่อาจารย์ว่าจะอยู่ในช่วงหยุดงานพักผ่อนนะคะแล้วก็ไพ่แนะนำก็ขึ้น The Star อีกนะคะ The Star นี้ก็บอกว่านะคะ อยู่ในช่วงนี้นะคะถ้าท่านไม่สบายใจท่านก็พักผ่อนก่อนนะคะหาความสุขความสงบให้กับชีวิตก่อนไปอยู่กับธรรมชาติอยู่กับแม่น้ำลำธารอยู่กับภูเขาหรือไม่ก็อาจจะอยู่นิ่งๆตัวคนเดียวก่อนนะคะพักทำใจก่อนเพื่อที่จะได้มองเห็นปัญหาอุปสรรคว่ามันเกิดอะไรขึ้นแน่นะคะแล้วสิ่งดีๆก็จะเข้ามาเองนะคะ The The Star อีกอย่างหนึ่งนะคะไพ่ใบนี้ยังหมายถึงว่าคนที่รักความสุขสะดวกสบายมากเกินไปนะคะงานนะคะที่เห็นว่างานท่านไม่ประสบผลสำเร็จงานท่านไม่ได้ดังใจอาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็คือท่านไม่ลุยท่านไม่สู้พอนะคะ The Star นี้ท่านยังปล่อยมันไปแบบชิลๆแบบสบายๆนะคะก็ทำให้ไม่ประสบผลสำเร็จไพ่ก็จะแนะนำว่านะคะให้สู้ให้ลุยนะคะแล้วความสำเร็จนั้นก็จะมาเองค่ะ ไพ่แนะนำอีกกองนึงนะคะจะแนะนำว่าอย่างไร ไพ่แนะนำกองนี้นะคะคือ Healer of the Age นะคะก็คือผู้รักษาแห่งยุคนะคะก็หมายถึงว่า ปัญหาต่างๆจะผ่านไปได้นะคะด้วยการดูแลด้วยการรักษานะคะอาจจะมีใครบางคนยื่นมือเข้ามาช่วยมีใครบางคนเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะก็ลองเปิดใจเปิดอกคุยกับคนที่คิดว่าสามารถดูแลเราได้สามารถช่วยเหลือเราได้นะคะและนอกจากนี้นะคะตัวท่านเองนั่นแหละอาจจะต้องไปดูแลคนอื่นนะคะไปให้กำลังใจคนอื่นเหมือนกับว่าบางครั้งนะคะหน้าที่การงานของเราไม่ประสบผลสำเร็จแต่ส่วนอื่นเราประสบผลสำเร็จนะคะเราเป็นคนเก่งนะคะสเตรนนี่เก่งมากเลยนะคะความรักของเราถ้าเป็นคู่ก็ประสบผลสำเร็จถ้าเป็นคนโสดก็ยังต้องอยู่แบบโสดๆเพราะว่าเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมนะคะเพราะฉะนั้นลักษณะทุกอย่างของท่านท่านสามารถให้การดูแลให้การช่วยเหลือคนอื่นได้ก็เลยขึ้นไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะก็หมายถึงว่าพยายามสร้างบุญสร้างกุศลให้ตัวเองช่วยเหลือคนอื่นแล้วสิ่งดีๆก็จะตอบแทนสิ่งดีๆก็จะเข้ามามาหาท่านเองค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะอาจารย์จบการพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยค่ะท่านที่ติดตามอาจารย์อยู่แล้วนะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ